ออเอาเลยอ่ะวันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายตะลุแล้วจะไม่มีเท่าไหร่ไข่ด้วยค่ะไข่แก้เผ็ด กินคูกันอร่อยอร่อยกินเ,เลยนะคะพี่พี่กินด้วยกันจ้าพี่พี่ทุกคนอร่อยติดเตาเลยะคะ่คนะนไข่ด้วยค่ะไข่แก้เผ็ดขึ้มนมาสามฟองเดี๋ยวฟองเดียวใส่เอบกิน มีสะอ,อ,ะะอุ่นด้วยนะคะตรงขึ้นมาสามฟองเดี๋ยวฟองเดียวใส่แอบกินมีสะอุ่นด้วยนะคะตรงดูกัรจ้าพี่ๆทุกคอนอร่อยที่เต่าเลยค่ะแซ่บที่เต่า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกท่าเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตาขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็ทีไข่นึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะมาจ้ามาลงสิบกันเลยค่ะพี่ๆจับคือ่ต้องทำโตๆด้วยค่ะ อมสดก่อนหน่อยนะคะแต่ว่าจะไม่กินทุกคนที่รับ z o o วันนี้ต่ำเองแล้วนะคะเนื่องจากผลิติตำนานไมไ่กินสิ่งมือตัวเองมาหลาวันเลยคะ่ะชุบต่ำตัำกขนมจีนวันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายดูตักจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยอที่เตาเลยค่ะ อันโตโต้เลยค่ะลองดก่อนหน่อยนะคะแต่ว่าจะไม่กินสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุพัดเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตามขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็มีไข่หนึ่งด้วย1ฟองค่ะมาจ้ามาลองสิบกันเลยค่ะพี่เพ็ ไม่กินสินงตัวเองมาหลายวันเลยค่ะชุดตำตำกันมจีนหมูละะ้วค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะคกาินกับโวนเข้ากันดีค่ะ าได้ก็จุดเลยค่ะวันนี้กินคู่กันอร่อยอร่อยกินเลยนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตามขนมจีนจ้าแ้วก็มีผักนะคะแ้วก็มีไข่หนึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะมาจ้ามาลองสิบกันเลยค่ะพี่ๆกกว่ากินหิบๆกินเยอะแต่ก็อร่อยดีค่ะรสชาติออกเป็นมันๆแบบชอบ ง่ายกว่ากินจิบกินเยอะแต่ก็อร่อยดีครับสรสชาติจอกมั็นมันๆแบบซอสกินกับจโจ๊นเข้ากันไหมคะกินกับจโจ๊นเข้ากันไหมคะถ้ากินตามจะต้องมีผักค่ะแก้เผ็ดด้วยป่าไม่รู้เดี๋ยวดูคนสั่ อร่อยมือค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะมากกว่ากินเิดๆกินเยอะแต่ก็อร่อยดีครับรสชาติออกมันๆแนบเชอ จ,จุดๆไปค่ะวันนี้กินคู่กันอร่อยอร่อยอกินเลยนะคะพี่ๆถ้ากินตับก็ต้องมีผักค่ะแก้เพจดด้วยปลาบิลูกเดี๋ยวดูคนสบแก้ติ๊กต๊อก สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พัดเลยนะคะวันนี้น้องก็ได้ตำขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักนะคะแล้วก็ทิไข่หนึ่งด้วยหนึ่งฟองค่ะมาจ้ามาลองสิบกันเลยค่ะพี่ถ้ากินตามก็ต้องมีผักค่ะแก้เผ็ดดูป้าไปดูดูคสอยากมันบอกว่าไม่ได้กินตามขนมจีงนานมากแล้ว อรอวันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะแล้วค่ะบ๊ายบายเขีบยไปเกาวันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะแล้วค่ะบ๊ายบาย เปลือกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมะเขือก็ไม่มีมีแค่มะนาวนะค่ะถ้ากินตามก็ต้องมีผักค่ะเกล็ดหรือเปล่าไม่รู้เดีด๋ยวคนสดวันนี้เปลือกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมะเขือก็ไม่มีมีแค่มะนาวนะค่ะ แบบสลัดค่ะยับอกว่าไม่ได้กินตามชีวิตเองน,นั้นมากหรคบอกว่าไม่ได้กินตามสมุติตเอน,นั้นมาก ชอบกินผักค่ะดูกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยซึ่เต๋าเลยค่ะวันนี้ก็ขอตัวจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายดูยกันจ้าพี่ๆทุกคนอร่อยซึ่เต๋าเลยค่ะจะจุนไปทางนี้กินคู่กันอร่อยอร่อยกินเลยนะคะพี่พี่ ด้วยกันนะคะพี่พี่เราจะพูดน้อยหน่อยจะยก,กินยเยวนะคะหิวอร่อยค่ะอ,อร่อยอ่ quia yeah, bibit con